รีวิว iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ใช้มาประมาณสัก หนึ่ง สัปดาห์ มีอะไรที่ชอบและไม่ชอบ และเปรียบเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro Max จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ สำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max เครื่องนี้นะครับ ผมใช้งานมาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ก็จะมีทั้งส่วนที่ชอบส่วนที่ไม่ชอบนะครับ วันนี้จะมาแชร์ให้เพื่อนฟังกัน เพื่อเป็นข้อมูลให้กับคนที่กำลังเล็งๆ iPhone รุ่นใหม่อยู่นะครับ ว่าจะมาซื้อตัว สิบห้า Pro Max ดีหรือเปล่า แล้วก็จะมีเปรียบเทียบกับตัว สิบสี่ Pro Max ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้เครื่องนี้มาก็ สิบสี่ Pro Max เนี่ยใช้มาปีหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ สิบห้า Pro Max ก็เลยจะพอที่จะเปรียบเทียบได้ว่าความแตกต่างในการใช้งานมันเป็นอย่างไรนะครับ นี้เรามาดูที่ตัวราคาของ สิบห้า Pro Max ก่อนนะครับ สิบห้า Pro Max เนี่ยราคาเริ่มต้นคือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จริงๆ ราคามันเท่าตอน สิบสี่ Pro Max เปิดตัวเลยนะครับ คือความจุเนี่ยมีเริ่มต้นเป็น สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะ ไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบหกกิก ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์แล้วก็หนึ่งเทราไบต์นะครับ ความจุนี่ก็เลือกตามงบประมาณได้เลยนะอ่ะทีนี้เรามา recap สเปคสั้นๆของตัว สิบห้า Pro Max กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาดเท่าเดิมเลยคือ หกจุดเจ็ด นิ้ว แต่ว่าขอบจอมันบางลงนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของตัวชิปเป็น เอ สิบเจ็ด Pro นะครับ กล้องเนี่ยความเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือตัวเลนส์ซูมนะครับ ตัวนี้เลนส์ซูมจะเป็นซูมแบบ ห้า เท่า periscope ก็คือจะซูมได้ไกลขึ้น แล้วก็ดิจิตอลซูมได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่านะครับ พอร์ตชาร์จเปลี่ยนเป็นพอร์ตแบบ Type C นะครับ แบตเตอรี่ความจุเพิ่มจากเดิมเล็กน้อยอ่าแล้วก็ในเรื่องของตัวปุ่มตรงนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็นใช้เป็นปุ่ม Action แทนนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ สิบห้า Pro Max เนี่ยสัมผัสแรกเลยนะ สิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกชอบก็คือเรื่องของตัวเครื่องมันเนี่ยเบาลงนะครับ เบาลงจาก สิบสี่ Pro Max ยี่สิบ กรัม เห็นผลในการถือเลยนะ จับครั้งแรกเฮ้ยมันเบาแบบ ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับตอนที่จับเครื่อง สิบสี่ plus เลยก็ว่าได้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็น iPhone จอใหญ่ที่พอน้ำหนักเบาลงแล้วเนี่ย แล้วการที่เขาทำตัวขอบมันเนี่ย ให้มันมีความมนมากขึ้นนะครับ มันทำให้เราเราจับถือตัวเครื่องเนี่ยมันดูดูสะดวกขึ้น จากเดิมที่แบบตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยเวลาเราจับถือจะรู้สึกว่ามันแบบหนักๆแน่นๆ แล้วก็ขอบคมๆของมันเนี่ยถือไปนานๆก็จะรู้สึกแปลกๆ แต่ว่าตัวนี้ผมคิดว่า เขาออกแบบตัวเครื่องได้ดีมากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยนะนี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบในตัว สิบห้า Pro Max นะครับ อย่างที่สองคือ อ่าในเรื่องของตัวสี เอาจริงๆสีมันดูมันดูแบบว่าขรึมๆดูเป็นโทนที่ดูมีความเป็นโปรมากขึ้น รอบนี้สีจะดูแตกต่างจากตัว iPhone สิบห้า ปกติ อันนั้นจะเป็นออกพาสเทลออกหวานๆไปเลย ตัวนี้จะดูเข้มๆดูขรึมๆมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างชอบนะตัว Titanium Blue นะครับ ส่วนเรื่องรอยต่างๆที่มันเกิดขึ้นเวลาที่เราจับตัวเครื่องเนี่ย สิบสี่ Pro Max มันก็มีเหมือนกัน แต่ว่ารอยมันจะเป็นคนละแบบนะครับ สิบสี่ Pro Max ด้วยความที่ขอบเป็นสแตนเลสเนี่ย รอยมันจะเป็นรอยเนื้อมือแบบเหมือนมันๆขึ้นใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ มันก็มีรอยขึ้นเหมือนกันแต่จะเป็นรอยแบบเหมือนด่างๆหน่อย ซึ่งเช็ดออกได้นะครับ ไม่ต้องใช้ผ้าของ Apple ได้ใช้ผ้า ไมโครไฟเบอร์ปกติมันก็เช็ดออกเหมือนกันนะครับอันนี้ส่วนในเรื่องของความทนทานเนี่ยผมไปดูจาก สื่อต่างประเทศเขาก็บอกว่าเรื่องของความทนทานมันอาจจะ ดูไม่ได้แข็งแรงเท่ากับตัว สิบสี่ Pro Max ถ้าเทียบกับการที่แบบเอาเอาคัตเตอร์เอาอะไรมาขูดแต่ผมคิดว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานของคนปกติทั่วไปแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาคือฝาหลังเนี่ยมันออกแบบมาให้แกะซ่อมง่ายนะครับค่าซ่อมมันก็เลยถูกลงนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับตัว iPhone สิบห้า Series เลยนะทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็น สิบห้า แล้วก็ สิบห้า Pro ด้วยนะครับในเรื่องของงานดีไซน์ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของตัวเคสเคสเนี่ยอพอดีผมได้เคสของ Apple มาด้วยเป็นเคสที่เป็นไฟ woven นะครับเคสเนี่ยไม่สามารถใส่ร่วมกับตัว สิบสี่ Pro Max ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันบางกว่าแล้วก็ตัวเครื่องมันเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเอา สิบสี่ Pro Max มาใส่เคสของ สิบห้า Pro Max เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้มันจะคับขณะเดียวกันแน่นอนถ้าเอาตัวเครื่อง สิบห้า Pro Max ไปใส่ตัวเคสของ สิบสี่ Pro Max ก็จะเกิดอาการว่ามันหลวมๆหน่อยหนึ่งนะครับถัดมาเรามาพูดกันถึงเรื่องของตัวปุ่ม Action นะครับปุ่ม Action อันนี้ผมคิดว่าเป็นเหมือนกับช่วงแรกๆของการใช้งานปุ่มนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มันรองรับจริงๆก็จะเป็นการตั้งค่าของมันเองนะครับในส่วนของตัว Action Button เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับไม่ใช่แค่ว่าเราต้องการกดค้างเพื่อให้มันมันเป็นโหมดปิดเสียงแล้วกดอีกทีนึงเป็นการเปิดเสียงแล้ว เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับอาจจะให้กดค้างปุ่ม Action เพื่อเป็นการเปิดตัวอัดเสียงก็ได้เปิดกล้องก็ได้เปิดโหมดต่างๆหรือเปิดไฟฉายแล้วอันนี้แล้วแต่เราตั้งค่านะครับโดยหลักการทำงานก็เวลาเวลาทำงานปกติเนี่ยปุ่มตรงนี้อ่าถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นการกดเพื่อเปิดเสียงกับดันลงเพื่อปิดเสียงแค่นั้นใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นตัวนี้ก็ใช้วิธีการกดค้างเพื่อเริ่มคำสั่งอย่างเช่นผมตั้งให้มันเป็นการกดแล้วปิดเสียงก็กดค้างไว้นะครับสังเกตตรง Dynamic Island มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ปิดปิดเสียงแทนนะครับแล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเปิดเสียงปกตินะครับซึ่งในอนาคตผมคิดว่ามันน่าจะมีแอปออกมาให้มันรองรับการใช้งานปุ่ม Action ได้หลากหลายคำสั่งมากขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะถนัดใช้แบบไหนแล้วกันอย่างผมเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่เป็นเปิดปิดเสียงเป็นหลักนะครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับอันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ iPhone เลยก็ว่าได้นะครับเป็นครั้งแรกที่มันใช้พอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C ซึ่งถ้าเป็นตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยหรือ สิบห้า Pro มันจะเป็น Type C มาตรฐาน ยู เอส บี สาม ด้วยนะครับก็ถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วสุดอยู่ที่ สิบ กิกะบิตต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับงานระดับ production หรือว่าการถ่ายโอนภาพรูปต่างๆเข้า external เอส เอส ดี หรือว่าเข้าตัว thumb drive ที่เป็น ยู เอส บี Type C ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการชาร์จมันยังคงรูปแบบเดิมนะครับคือรองรับอะแดปเตอร์ตามสเปคเนี่ยคือ ยี่สิบ วัตต์แต่ว่ามีหลายคน test แล้วมันสามารถรับไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับก็เทียบเท่ากับรุ่นก่อนหน้าแล้วก็มีเรื่องของระบบการชาร์จไฟแบบตัวไร้สายอย่างตัว MagSafe อันนี้ก็รองรับการทำงานร่วมกับ MagSafe ตามปกติอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับเรื่องพอร์ตชาร์จที่เปลี่ยนเป็น Type C เนี่ยนะครับมันทำให้ อุปกรณ์เสริมอื่นๆ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้อุปกรณ์เสริมที่เป็นพวกพอร์ต Lightning มาอาจจะต้องถ้าเกิดถ้าเกิดเปลี่ยนมาใช้ตัว iPhone สิบห้า Pro Max อาจจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมยกชุด อย่างบางคนซื้อตัวจอย Backbone ที่เป็นเวอร์ชัน Lightning มาใช้กับ สิบห้า Pro Max ไม่ได้นะครับ ต้องไปซื้อ Backbone ที่เป็นจอย controller ที่เป็นเวอร์ชัน ยู เอส บี Type C แทนประมาณนี้นะครับ แต่ข้อดีคือมันทำให้พกสายเส้นเดียวทีเนี้ยชาร์จได้ทุกอย่าง สมมติว่าใช้ iPad ใช้ MacBook ใช้ AirPods ที่เป็นตัวพอร์ต Type C เนี่ยทีเดียวจบเลย ส่วนในเรื่องของตัวพอร์ต Type C หนึ่งอย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่จริงๆ Android ทำได้นานแล้วก็คือเรื่องของการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่น ผมลองทดสอบแล้วนะครับ มันจะจ่ายไฟให้กับสมมุติว่าเราชาร์จ iPhone สิบห้า Pro Max กับ iPhone สิบห้า มันจะดูว่าแบตเตอรี่ของใครมีเปอร์เซ็นต์แบตเยอะกว่า ถ้าสมมุติว่าเปอร์เซ็นต์แบตของ สิบห้า Pro Max เยอะกว่า มันก็จะจ่ายไฟให้กับ iPhone สิบห้า ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของ iPhone สิบห้า เยอะกว่า สิบห้า Pro Max เนี่ย มันก็จะจ่ายไฟเข้าให้กับ สิบห้า Pro Max นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับ สำหรับหน้าจอของ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ก็ถ้าเทียบกับ สิบสี่ Pro Max เนี่ย ความแตกต่างหลักๆเลยคือขอบจอมันบางลงนะครับ Dynamic Island มีเหมือนเดิม ความละเอียดหน้าจอเท่าเดิมนะครับ มีความสว่างหน้าจอที่เพิ่มขึ้นมาเป็น สองพัน nit แต่ว่าความสว่างระดับ สองพัน nit เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเอาโอกาสใช้งานมันน้อยมาก เต็มที่ก็คือเปิดวิดีโอที่เป็น เอช ดี อาร์ แบบภาพสว่างมากๆ อันนี้จะเห็นผล แต่การใช้งานทั่วไปผมมองว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมมากมายนะ แค่มีพื้นที่ในการมองหน้าจอมากขึ้นเพราะขอบจอมันบางลงนะครับ ทีนี้มันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วอยากจะไปติดฟิล์มนะครับ คือพวกฟิล์มกระจกต่างๆเนี่ยที่มันเต็มขอบตอนนี้ปัจจุบันนะบางรุ่นต้องดูดีๆนะครับ บางรุ่นเขาใช้ไซส์จอเดิมมาอย่างเงี้ยมันจะมีขอบดำเยอะหน่อย อาจจะต้องหากระจกกันรอยที่มันออกแบบมาสำหรับ สิบห้า Pro Max โดยเฉพาะ เพื่อที่จะได้มีขอบดำน้อยๆนะครับบางคือบางคนไปติดมากลายเป็นขอบจอหนาเท่าเดิม แล้วก็พื้นที่การใช้งานลดลงซะงั้น เพราะว่ามันเป็นกระจกรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการทัชสกรีนอันนี้ iPhone มันทำได้โดดเด่นมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยในการใช้งานของตัว สิบห้า Pro Max นะครับ มันเห็นผลทั้งในเรื่องของการปัดหน้าจอไปมานะครับ มันจะได้จอที่มันดู smooth มากกว่า แล้วก็เรื่องของการเล่นเกม มีหลายๆเกมนะครับที่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วด้วยนะครับ อย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยถ้าเกิดโหลดมาเล่นเนี่ยปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้เลย ส่วนเกมอื่นๆก็รออัปเดตในอนาคตนะครับ เชื่อว่ามันเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่เห็นผลในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของกล้อง iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง สิบสี่ Pro Max เนี่ยฮาร์ดแวร์ จะเปลี่ยนแค่จุดเดียวคือตัวเลนส์ซูม telephoto นะครับ สิบห้า Pro Max นะครับ มันจะซูมแบบ optical ได้ไกลสุดอยู่ที่ ห้า เท่า แล้วก็ซูมแบบดิจิตอลซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่านะครับ แต่ระยะที่ผมคิดว่าเป็นระยะทำการของเขาที่เพียงพอต่อการใช้งานอย่างอัพโซเชียลสบายๆนี่ก็ประมาณอยู่ที่ไม่เกิน สิบ เท่าแล้วกัน ถ้าเกินจากนั้นไปก็จะเริ่มต้องหาตัวช่วยอย่างพวก Night Mode มาช่วยในการ clear noise แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้ environment เช่นใช้ สภาพแวดล้อมที่แสงมันค่อนข้างสว่างหน่อยเพื่อจะซูมเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพของรูปถ่ายที่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่โดดเด่นเรื่องซูมอ่ะผมคิดว่าเรื่องการซูม สิบห้า Pro Max ยังสู้ เอส ยี่สิบสาม Ultra ไม่ได้เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยซูม สามสิบ เท่ายังเพียงพอต่อการใช้งานอยู่เลยนะครับแต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแล้วนะครับทีนี้ในเรื่องของตัวภาพถ่ายเองเนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากในเมื่อเทียบกับ สิบสี่ Pro Max อ่ะคือเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับตัวนี้เนี่ย Photonic Engine ทำงานได้แทบจะทุกโหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืนโหมด Portrait กลางคืนหรือว่าโหมด Portrait เองนะครับรายละเอียดก็ดีขึ้นส่วนเรื่อง เอช ดี อาร์ เป็น เอช ดี อาร์ เวอร์ชันห้าเนี่ยซึ่งมันเก็บพวกแสงต่างๆเวลาที่เราถ่ายภาพแสงแข็งๆหรือว่าถ่ายย้อนแสงเองเวลาพวกโซนที่มันเป็นเป็นเงาอะไรพวกนี้นะครับมันสามารถดึงรายละเอียดที่อยู่ในเงาใน Shadow ออกมาได้คมชัดมากขึ้นมากๆนะครับเมื่อเทียบกับตัว สิบสี่ Pro Max นะแล้วก็โหมด Portrait เองที่เป็น Next Gen Portrait เนี่ยข้อดีเลยนะครับมันคือตัวมันเองเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดของโหมด Portrait ได้ดีขึ้นนะครับสีผิวของคนที่เราถ่ายก็จะดูอิ่มมากขึ้นรายละเอียดคมชัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ามันรองรับการทำงานร่วมกับตัว Apple Vision Pro ที่เป็นแว่น วี อาร์ คือมันสามารถบันทึกภาพได้สองเลนส์พร้อมกันนะครับ มันก็มีผลในการใช้งานปกติอย่างเช่นตัวโหมด Portrait เองนะครับโหมด Portrait ของ iPhone เนี่ยแต่ก่อนถ้าเราจะถ่ายภาพคนให้มันละลายฉากหลังเราต้องถ่าย Portrait แล้วถึงจะมา Edit Portrait ทีหลังได้แต่ในตัว สิบห้า Pro Max นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมว่ามันดีนะเพราะว่า เราถ่ายในระยะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถ่ายคนถ่ายสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือว่าแมวนะครับมันจะขึ้นสัญลักษณ์รูปตัวรูรับแสงที่เป็นตัว F ขึ้นมาข้างๆแปลว่าอันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนภาพในโหมด photo ปกติเนี่ยให้เป็นโหมด Portrait ได้เลยนะครับนี่ถือว่าทำให้บางคือบางทีเราถ่ายภาพรัวๆรัวๆไปแล้วเราก็เอ้ยอยากจะ ละลายฉากหลังสามารถทำได้แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องเปิดโหมด Portrait ก่อน กับอีกหนึ่งอย่างที่ผมชื่นชอบคือระยะเลนส์นะครับระยะเลนส์จริงๆมันเท่าเดิมนะก็คือไอ้เลนส์ wide ของเขาเนี่ยระยะมันจะเทียบเท่า ยี่สิบสี่มิลลิเมตรใช่ไหมแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาในรอบนี้คือมันสามารถถ่ายเป็นแบบกดที่ระยะหนึ่งเท่านะครับมันจะกลายเป็น ยี่สิบแปดมิลลิเมตรได้ แล้วกดอีกหนึ่งทีมันจะกลายเป็น สามสิบห้ามิลลิเมตรได้ซึ่งมันเป็นระยะของเลนส์กล้องที่แบบถ้า สามสิบห้า มิลเนี่ยใครถ่าย street ก็จะทราบกันดีว่าเป็นเป็นเป็นระยะเลนส์ที่เหมาะการถ่าย street มากๆซึ่งผมอาจจะชอบการถ่ายประมาณที่ สามสิบห้า มิลเป็นอย่างมากนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาในตัว iPhone สิบห้า Pro Max ก็คือความละเอียดในของรูปถ่ายนะครับคือเซ็นเซอร์หลักมันอ่ะ สี่สิบแปด ล้านแต่ถ้าเป็น สิบสี่ Pro Max อ่ะ สี่สิบแปด ล้านเหมือนกันในเวลาถ่ายมามาตรฐาน default จะเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลแต่พอเป็น iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มันเป็น ยี่สิบสี่ ล้านก็ได้เพื่อให้มันได้รายละเอียดของภาพที่คมชัดมากขึ้นนะครับโดยตัว ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ยก็จะถ่ายได้ทั้งโหมดปกติโหมด Portrait เลยแต่ถ้าเกิดเป็นโหมดกลางคืนยังคงเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิมอยู่นะครับโดยรวมนะครับสำหรับตัวกล้องถ่ายภาพของ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับสำหรับผมนะโดยรวมถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าคือดีขึ้นทุกด้านนะครับทั้งภาพถ่ายกลางวันและกลางคืนภาพกลางวันเนี่ยจะเห็นผลมากๆเวลาที่เราถ่ายแบบเชิง เอช ดี อาร์ เพราะ เอช ดี อาร์ ห้า มันดู จัดการพวกแสงต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลูกเล่นในการถ่ายภาพมันดูหลากหลายมากขึ้น มีระยะในการทำการที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าเองนะครับก็ได้ผลพวงจาก เอช ดี อาร์ ห้า ได้ผลพวงจาก Photonic Engine ด้วยก็ทำให้ภาพถ่ายโดยรวมดีมากขึ้น แต่ว่าผมลองให้น้องที่ออฟฟิศเขาลองถ่ายกันดูก็บ่นบ่นบ่นมานะครับว่ามันเก็บภาพกล้องหน้าได้บางทีมันเก็บรายละเอียดได้ชัดมากเกินไป บางทีเขาก็ อาจจะไม่ได้ชอบให้มันแบบเก็บภาพเซลฟี่ตัวเองได้ได้รายละเอียดคมชัดขนาดนั้นอาจจะชอบเป็นโหมด Beauty มากกว่า ซึ่งถ้าเกิดต้องการ Beauty ก็อาจต้องไปแต่งภาพเพิ่มทีหลังนะครับ ส่วนเรื่องการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเอาแค่ความละเอียดเนี่ยเท่าเดิมนะครับ ก็คือ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม เป็นพื้นฐานเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปคือวิดีโอแบบ ProRes นะครับ รอบนี้ ProRes คือโดดเด่นมาก แต่ถามว่า ProRes เนี่ยได้ใช้กันปกติไหม ผมคิดว่าคนปกติทั่วไป ไม่น่าจะได้ใช้วิดีโอ ProRes สักเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ ไปลงโซเชียลมีเดียต่างๆ ProRes เนี่ยจะเป็นโหมดที่เหมาะกับสาย production เป็นหลักนะครับ มันจะได้ไฟล์ที่สามารถเอามาทำต่อได้เยอะ แล้วตัวนี้มันถ่าย ProRes Log ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ProRes Log โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะ มันไม่สามารถบันทึก ตัวไฟล์ลงเครื่องโดยตรงได้ เพื่อนๆต้องต่อ external hard disk หรือว่า external เอส เอส ดี นะครับ ผ่านพอร์ต Type C นี่แหละ แล้วถึงจะกดบันทึกภาพได้นะครับ ส่วนเรื่องวิดีโอถ้าเป็นการใช้งานปกติทั่วไปนะครับ เอช ดี อาร์ ห้า มันเห็นผลจริงๆนะ มันทำให้วิดีโออ่ะเก็บแสงต่างๆ ดูดีมากขึ้นนะครับ วิดีโอกลางคืนก็ดูดีขึ้น ส่วนเรื่องของความนิ่ง ผมว่า iPhone มันโดดเด่นในเรื่องของความนิ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก็มีตัวเซนเซอร์ชิปให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิดีโอที่เป็นโหมด Action นะครับ ตัว Action Video เนี่ยยังคงทำได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ความละเอียดเท่าเดิมเลยก็คือ สองจุดแปด เค นะครับ สูงสุดก็ หกสิบ เฟรมนะครับ ถ่ายแบบนิ่งๆเลย ถ้าเกิดว่าแบบมีวิดีโอที่อาจจะต้องมีการเคลื่อนไหวเยอะหน่อยแนะนำว่าเปิดเป็นตัวโหมด Action ก็จะดี แต่ว่าโหมด Action ก็เหมือนเดิมนะครับ ปัญหาเดิมๆก็คือถ้าถ่ายวิดีโอโหมด Action ในที่แสงน้อยหน่อยเนี่ย มันก็อาจจะเรื่องของความละเอียดมันก็จะลดลงมาอย่างเห็นได้ชัด แนะนำว่าตัว Action Video เนี่ย แนะนำว่าให้ถ่ายในที่ที่มันมีแสงเยอะหน่อย หรือว่าจัดแสงช่วยมันหน่อยก็ผมคิดว่ามันก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัววิดีโอใน iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ เรื่องประสิทธิภาพของ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปอย่าง เอ สิบเจ็ด Pro นะครับ ความแรงเนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง สิบสี่ Pro Max เนี่ย ซี พี ยู แรงกว่าประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเทคโนโลยี สาม นาโนเมตรแล้ว จี พี ยู เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็น จี พี ยู มี จี พี ยู Core เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง Core ประมวลผล รองรับเทคโนโลยีอย่าง Ray Tracing นะครับ เรื่องของแสงเงาต่างๆ ถ้าในแอปที่รองรับเนี่ยก็จะสามารถแสดงแสงเงาได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย พร้อมกับโปรโมทเลยว่ามีเกมระดับ Triple A ให้เราเล่นนะครับ พวก Resident Evil สี่ Resident Evil Village นะครับ ปลายปีนี้ได้เล่นแน่นอนนะครับ ก็ถือว่า เป็น สิ่งหนึ่งที่ Apple เน้นละกันสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะครับทีนี้ปัจจุบันนี้เรายังไม่สามารถหาพวกเกมพวกนั้นมาลองเล่นได้นะเพราะว่ามันจะเปิดตัวให้เล่นปลายปีเอาเกมปัจจุบันก่อนละกันนะครับเมื่อเทียบกับ สิบสี่ Pro Max นะ ผมว่าความแตกต่างยังเห็นไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นความแตกต่างมากมายนักละกัน Genshin Impact นะครับตอนนี้ก็ สิบห้า Pro Max ยังคงเล่นได้แค่ หกสิบ เฟรมอยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตให้มันรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแต่ผมคิดว่าอนาคตน่าจะมาแน่ๆนะครับ Genshin Impact หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแต่ต้องรอมีการอัปเดตของตัวเกมก่อน ส่วน อาร์ โอ วี เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยเล่นเทียบกับ สิบสี่ Pro Max นะครับเห็นผลนะผมว่าตัวนี้ทำ frame rate ได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ สิบสี่ Pro Max เนี่ยเล่น อาร์ โอ วี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมมันจะได้เฟรมประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรม แต่พอเป็น สิบห้า Pro Max เนี่ยผมลองเล่นดูหลายครั้งแล้วก็ได้ประมาณ frame rate ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า เฟรมนะครับก็ เห็นว่ามันดูลื่นขึ้นส่วนเรื่องความร้อนนะครับแน่นอนด้วยความที่มือถือมันเครื่องเท่านี้นะครับแล้วก็การประมวลผลมันประมวลผลค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเนี่ยความร้อนมีมาให้เห็นแน่นอนจากตัวเครื่องนะครับแต่ก็ผมลองเล่นในห้องแอร์ยังไม่พบปัญหาว่ามันร้อนจนแบบเครื่องมันตัดไปนะแต่ถ้าเล่นในเรื่องของกลางแจ้งอาจจะเจอปัญหานี้ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าในการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตเนี่ย Apple จะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับแต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าประสิทธิภาพอะถ้าเทียบกับ สิบสี่ Pro Max ในเกมหรือว่าแอปทุกวันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลแตกต่างมากมายนักแต่ในอนาคตไม่แน่นะพวกเกมระดับ Triple A ก็ถ้าวันไหนมันลงใน store ให้โหลดให้ลองเล่นในเราเดี๋ยวก็จะมารีวิวกันให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าพอ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยเราไปเล่นเกมแบบ Triple A เนี่ยมันให้อรรถรสในการเล่นดีแค่ไหนแล้วก็ภาพเนี่ยมันสวย เพียงพอที่จะสู้กับเกมระดับพวกคอนโซลหรือว่าเกม พี ซี ได้หรือเปล่าครับ มาต่อกันที่เรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ย Wi-Fi เขาก็มาตรฐานสูงขึ้นนะครับเป็น Wi-Fi หก อี แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเราเตอร์ที่รองรับนะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบไร้สายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยความจุแบตเตอรี่มันเพิ่มจากตัว สิบสี่ Pro Max นะแต่ว่าตามสเปคที่ Apple เขาระบุไว้อะมันใช้งานได้พอๆของเดิมซึ่งจากที่ผมลองใช้งานมาก็ ผมคิดว่ามันก็พอๆกับของเดิมนะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหแบตมันอึดอย่างเห็นได้ชัดนะครับอยู่ในระดับประมาณหนึ่งวันสบายๆนะครับก็จริงๆมันทำได้ดีมาตั้งแต่ตัว สิบสี่ Pro Max แล้วส่วนเรื่องของการชาร์จเนี่ยพอเป็น iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยผมว่าโดยรวมเรื่องแบตเตอรี่มันดูดีขึ้นนะเพราะว่าหนึ่งคือมันบอก cycle การชาร์จนะครับสองคือเวลาชาร์จเนี่ยเราสามารถเลือกรูปแบบการชาร์จได้หลากหลายแบบมากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยมันทำได้แค่ optimize แบตเตอรี่ก็คือ สมมติว่าเราชาร์จข้ามคืนเสียบสายชาร์จทิ้งไว้นะครับมันจะค่อยๆจ่ายแบต จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันจะลดความเร็วในการชาร์จลงแล้วก็ค่อยๆเติมแบตตามเวลาที่เราตื่นประมาณนี้สำหรับการ optimize นะครับแต่พอเป็น สิบห้า Pro Max เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพื่อป้องกันปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมซึ่งผมอะเลือกตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ใช้งานตัว สิบสี่ Pro Max มา พอใช้มาครบปีนะครับ ผมต่อตัว Apple CarPlay ในการนำทางมาทุกวันนะพบว่าแบตเตอรี่ความจุแบตเตอรี่ของมันนะลดลงนะครับ ปีเดียวเนี่ยเครื่องนี้แบตเตอรี่ความจุมันเหลือแค่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลกมาก เพราะว่าปกติอ่ะผมใช้งาน iPhone มาครบปีแบตเตอรี่มันน่าจะมีความจุเหลือสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าเหมือนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันหายความจุแบตเตอรี่มันหายเร็วไปหน่อยนะครับ ก็เลย พอใช้ สิบห้า Pro Max ก็เลยตั้งใจว่าจะลองชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าแบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมอะเพียงพอต่อการใช้งานหมดวันสบายๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในระยะยาวมาทำคอนเทนต์ให้ดูทีนึงแล้วกันว่าชาร์จแบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สัก สามสี่ เดือนเนี่ยมาดูกันว่าแบตเตอรี่ capacity หรือว่าความจุแบตเตอรี่ของมันเนี่ยลดลงไปมากน้อยแค่ไหนอีกด้วยนะครับ ก็โดยรวมน่ะเรื่องแบตเตอรี่กับการชาร์จผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาของตัว iPhone สิบห้า Pro Max แล้วก็เผลอๆดีขึ้นด้วยเพราะว่าพอร์ตชาร์จเป็น Type C แล้วนะครับ สามารถใช้สายชาร์จของเพื่อนที่ใช้ Android ได้แล้วนะครับ ก็สะดวกมากขึ้น เวลาไปเที่ยวก็พกสายเส้นเดียวพอนะครับ ใช้ถ่าย Type C ก็ชาร์จได้แทบจะทุกอุปกรณ์แล้วถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่ดูดีขึ้นนะ แม้ว่าความเร็วในการชาร์จไฟอะไรพวกนี้ก็ประมาณของเดิมนะครับ เพราะว่ามันตามสเปคมันรองรับได้ ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็มีคน test แล้วได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์สำหรับการชาร์จไฟให้กับตัว iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ สรุปภาพรวมสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยมันต้องดีกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง สิบสี่ Pro Max อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสำหรับผมนะ ถ้าคิดว่า เอ่ออยากจะใช้ iPhone เครื่องเก่าให้มันคุ้มกว่านี้หน่อย กรณีที่ใช้ สิบสี่ Pro Max มานะครับ ผมว่าข้ามไปรอตัว iPhone สิบหก Pro Max ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะตัวนี้เอาจริงสิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยก็คือพอร์ต Type C นะครับ ชิปที่โอเค แรงขึ้นแหละ แต่ถ้าเป็นเกมทั่วไปที่ไม่ใช่เกมพวก Triple A อย่างที่ Apple โฆษณาไว้เนี่ย มันก็ยังคงเล่นใน สิบสี่ Pro Max ได้ดีมากๆอยู่นะครับ หน้าจอเองก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แค่ขอบจอบางลงนะครับ ตัวเครื่องเบาลง โอเค ถือเครื่องอาจจะสะดวกมากขึ้น แต่ถามว่าถ้าใช้มาจนชินแล้วก็ไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับคนใช้ สิบสี่ Pro Max นะครับ ส่วนเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพ แน่นอนรุ่นใหม่มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ความต่างสำหรับผมอะคิดว่าตัวนี้ถ่ายรูปดีกว่าเดิมสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง โดยเฉพาะถ้าใครไม่ได้แบบว่าเน้นใช้พวก ProRes หรือว่า Apple ProRAW ต่างๆ คิดว่า สิบสี่ Pro Max ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องนี้อยู่ โดยรวมผมเลยมองว่าถ้าคนใช้ สิบสี่ Pro Max เนี่ย ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาเปลี่ยนก็ก็โอเคนะ แต่ถ้าถ้าเกิดคิดว่าอยากจะประหยัดก็ยังใช้รุ่นนี้ต่อได้อยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้รุ่นก่อนหน้านี้มาหลายอย่างเช่นใช้ สิบสาม Pro Max มาหรือว่าใช้ สิบสอง Pro Max มา เออกระโดดมาใช้ สิบห้า Pro Max ผมคิดว่าก็สมเหตุสมผลนะครับในการเปลี่ยนเพราะว่าระยะเวลาสัก สองถึงสาม ปีเปลี่ยนมามันเห็นความแตกต่างมากกว่าการเปลี่ยนปีต่อปีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว iPhone ในปีหลังๆมานี้นะครับย้ำราคาอีกทีนึงใน iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ความจุเริ่มต้นเนี่ยเป็น สองร้อยหกสิบหก กิกะไบต์ แล้วราคาเท่าเดิมเลยก็คือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ไปจบที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับ iPhone สิบห้า Pro Max หรือว่าอยากให้เราทดสอบอะไรเป็นพิเศษนะครับ ผมผม plan ไว้นะว่าอาจจะมีรีวิวเฉพาะเรื่องกล้องไปเลยนะครับ รีวิวเรื่องการเล่นเกมหลักๆ แบบเจาะลึกไปเลย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดูทีนึงก็ถ้าอยากดูลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยละกันนะครับแล้วก่อนจากกันไปผมฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe จริงๆ กดไลค์นี่สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันจะช่วยเพิ่ม engage ให้กับช่องเราเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปของเรามากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ